วันนี้มาเล่าให้ฟังถึงหูฟังที่ใส่ไปวิ่งได้ ใส่ไปว่ายน้ำได้ แล้วก็ใส่ไปไหนมาไหนได้นะครับ อันนี้นะครับ isuper SoundActiv Swim นะครับผม
Moving slow through colored lights. Can't take my eyes off you tonight. Something pulls me closer, yeah. Like gravity, but sweeter. When we move, when we groove, time stands still. Just me and you. Dancing with you, moving with you, spinning with you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ ได้ฟังเพลงช่วงแรกไปแล้วนะครับ เป็นเพลงที่ผมทำขึ้นมานะยังไง สามารถไปติดตามฟังได้นะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือจะไปฟังที่ YouTube Music ก็ได้นะครับ จะมีให้ฟังอยู่หลาย ๆ ที่นะ เป็นเพลงแรกที่ปล่อยออกมานะครับ ยังไงฝากไปฟังด้วยนะครับ ก็จะเป็นเพลงภาษาอังกฤษนะ ก็จะมีเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น แทรกเข้ามาด้วยนะครับ ยังไงไปฟังได้นะครับ ชื่อเพลง Me and You นะครับ ยังไงไปฟังได้นะ เพลงฟังสบายๆนะครับผม วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงหูฟัง iSuper อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ครั้งที่แล้วได้เล่าให้ฟังถึงหูฟัง iSuper Sound Active Free ที่เป็น Open Ear ที่เป็นใส่แบบแยกข้างซ้ายขวานะครับ แต่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงหูฟังรุ่น SoundActiv Swim นะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นการดีไซน์สำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำและสามารถทนน้ำและว่ายน้ำกับเราได้นะครับ แต่ผมเอาไปวิ่งมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าหูฟังอันนี้สำหรับคนที่ชอบวิ่งและก็ชอบว่ายน้ำด้วย ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ช่วงท้ายนะครับมีตอบคำถามท้ายคลิปด้วยสามารถร่วมตอบคำถามได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปนี้มีโอกาสจะได้รับหูฟัง iSuper รุ่น SoundActiv Swim รุ่นนี้เลยนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าหูฟังอันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเล่าให้ฟังเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ TonixTV เอาไว้ด้วยนะครับผม ด้านข้างกล่องเขาก็จะให้เห็นว่าไอตัวหูฟังอันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งตัว Android กับทั้งตัว Apple นะครับ ก็สามารถโหลดได้ทั้ง Google Play แล้วก็ App Store นะครับ หูฟังอันนี้เปิดกล่องออกมาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีเคสแบบพวกหูฟังที่เป็นมีเคสหูฟังนะ อันนี้จะเป็นหูฟังที่แกะออกมาแล้วก็จะได้ตัว body ของ หูฟังอันนี้เลยนะ เจ้า Active Swim เนี่ยน้ำหนักชั่งแล้วนะอยู่ที่ 33 กรัมเท่านั้นเองนะ เบามากนะครับ ถือแล้วเบามากๆนะครับ นี่นะก็จะมีให้ถุงมาด้วยนะครับ ถุงเป็นถุงแบบหนังอย่างนี้นะ ดูพรีเมียมเลยนะ แล้วก็จะมี สายชาร์จนะ สายชาร์จจะเป็นสายชาร์จเฉพาะของเขานะครับ เพราะว่าตัวรูชาร์จเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าน่าจะเป็นรูแบบกันน้ำนะครับ ไม่ให้น้ำเข้านะ ไม่สามารถเป็นรูแบบเสียบแบบ Type C ได้นะครับ ก็จะมีตัวสายชาร์จ แบบของเฉพาะของเขาเนี่ยมาให้ 2 อันนะครับ ซึ่งสายชาร์จอันนี้สามารถใช้ได้เป็นชาร์จได้ด้วย แล้วก็ใช้เป็นถ่ายข้อมูลด้วย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงนะครับ นอกจากนั้นเขาก็จะมีให้ตัว ear plug มาด้วยนะ ก็คือที่อุดหูเนี่ยแหละ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้อุดหูตอนเราไปว่ายน้ำนะ เพื่อที่ทำให้น้ำเนี่ยไม่เข้าหูด้วย แล้วก็ทำให้ได้ยินเสียงชัดขึ้นนะครับ อันนี้สำหรับคนไปว่ายน้ำนะ แล้วก็จะมีตัวบีบจมูกตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น nose clip นะครับ เอามาให้ไว้ด้วยนะแหม อันนี้ก็ค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะครับ ให้อุปกรณ์ 2 อันนี้สำหรับคนที่ว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ยังจะให้ตัวสายอันนี้มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งสายอันนี้สามารถรัดตัวด้านหลังเพื่อที่สำหรับคนที่ไปว่ายน้ำนะ เวลาเราไปว่ายน้ำเนี่ยก็จะได้ดูแน่นหนาขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ใส่ไปว่ายน้ำเนี่ยผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้ว ผมเอาสเปคและรายละเอียดมาทาง Shopee นะครับ เดี๋ยวไปกดดูได้นะ เดี๋ยวจะฝากลิงก์เอาไว้ให้นะครับ หูฟังอันนี้เป็นระบบ Bone conduction นะ เป็นการสร้างเสียงโดยการสั่นสะเทือนของอุปกรณ์ของเขา แล้วก็มาที่กระดูกหูของเรานะครับ ไม่มีลำโพงมาจ่ออยู่ที่หูของเราเลยนะ เพราะว่าเขาจะต้องเอาไปลงน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบวัสดุที่เป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีลำโพงนะ แต่จะเป็นวัสดุที่สร้างแรงสั่นสะเทือนเข้าไปที่กระดูกหูเรานะครับ เพื่อทำให้ได้ยินเสียงนะ เป็นระบบกันน้ำแบบ IP68 นะครับ และแถมยังมี Memory Card 32 GB อยู่ built-in อยู่ในตัวหูฟังอันนี้ด้วยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้ 10 ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ ยังมีตัว Dynamic Driver 14 มิลลิเมตรนะ อาจจะเล็กกว่ารุ่นไอตัว SoundActiv Free ที่ผมเพิ่งเล่าให้ฟังในครั้งที่แล้วนะ อันนั้นถ้าใครยังไม่เคยดูกดลิงก์ด้านบนดูได้นะครับผม อันนี้จะเป็น driver ที่เล็กลงมาหน่อยนะ อันนั้นก็จะเป็น 16.2 นะ อันนี้เป็น 14 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจะทำให้เสียงที่ขับออกมาคมชัดนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะว่าคุณภาพเสียงของอันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม สายของเขาเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยจะเป็นระบบสายแบบ 2 in 1 นะ ระบบช่องอันนี้นะครับที่เป็นสายชาร์จไปด้วยนะ ชาร์จด้วย แล้วก็สามารถถ่ายโอนข้อมูลเข้าไปอยู่ใน memory ของหูฟังอันนี้ได้นะครับ ถ้าเวลาเราไม่ได้ใช้บลูทูธแล้วจะ ฟังเพลงจาก Memory Card ในนี้ได้ด้วยบลูทูธ 5.4 ด้วยนะ เวลาเปิดมาปุ๊บต่อกับเครื่องปั๊บได้เลยนะก็จะมีปุ่มกดตรงนี้เนี่ยที่เป็นปุ่ม 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มตัว center ตรงกลาง ปุ่มควบคุมตรงกลาง ปุ่มซ้ายปุ่มขวานะครับ เป็นแบบนี้กดไม่ยากนะครับ ใหญ่เพียงพอนะกดง่ายนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่ได้มีปุ่มอะไรแล้วก็จะมีคำว่า swim อยู่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นนะอย่างที่บอกนะว่าอันนี้ไม่มีลำโพงใดๆทั้งสิ้นเลย ก็จะเป็นวัสดุที่แบบเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ ก็เขาจะมีแผ่นตัวสร้างแรงสั่นสะเทือนไปที่กระดูกหูเรา เวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมันจะแนบกับตัวกระดูกหูเราด้านนอกแบบนี้นะ ไม่ได้มีลำโพงอะไรยิงเสียงเข้ามาตรงนี้นะครับ เปิดเพลงปุ๊บไอแผ่นด้านในที่สร้างแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็จะทำงานนะ สร้างเสียงขึ้นมาเข้าไปที่กระดูกเราผ่านไปที่สมองนะครับ โคตรเจ๋งเลยนะ แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะว่าคุณภาพเสียงมันเป็นยังไง
Promise close skin against skin, lost in motion, lost within.
เมื่อเช้าได้ลองใส่หูฟังอันนี้ไปวิ่งมาแล้วนะครับ ก็วิ่งไปแถวบ้านนี่แหละ ซึ่งไปวิ่งมา 2 สถานที่ด้วยกัน ระหว่างทางเป็นวิ่งอยู่ในซอยนะ แล้วก็วิ่งในซอยที่มีรถสวนอยู่บ้างเนี่ย เราฟังเพลงไปด้วยเนี่ยก็ยังได้ยินเสียงเพลง แล้วก็ยังได้ยินเสียง บริเวณรอบข้างนะ ก็ยังได้ยินเสียงรถอยู่วิ่งรถขับมาด้านหลังด้านหน้าเนี่ยได้ยินหมดเพราะว่าเสียงยังเข้าผ่านหูได้นะ เสียงที่ได้ยินมานะครับคมชัดดีนะ แล้วก็ยังได้ยินเสียงบริเวณรอบข้างอยู่นะครับ แต่เสียงที่ได้ยินเนี่ยจะเป็นเสียงค่อนข้างจะเป็นเสียงกลางและเสียงแหลมนิดหน่อยซะส่วนใหญ่นะ มีเสียงเบสอยู่บ้างนะ แต่พอไปวิ่งในซอยเงียบๆนะ บริเวณเงียบๆที่มีธรรมชาติเงียบๆ รู้สึกได้เลยนะว่าเสียงทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างมันเข้ามาที่หูนะ โอเคมากๆนะครับ เสียงรายละเอียดเสียงโอเค เสียงดีไม่ได้อู้อี้อะไรเลยนะ เสียงดีเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะเบสมันอาจจะไม่ได้หนักมากนะ แต่ยิ่งอยู่ที่เงียบๆนะรายละเอียดเสียงมันชัดขึ้นดีนะครับผม แอปพลิเคชันเขาถือว่าใช้ไม่ยากเลยนะ จริงๆแล้วมันก็แค่การปัดซ้ายปัดขวาไปเท่านั้นเองนะ เราแค่ปัดขวาเข้าไปนะครับ ถึงหน้านี้นะหน้าอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัวการเซตระบบเสียงนะ มีให้เลือก 2 แบบด้วยกัน อาจจะไม่เหมือนตัว SoundActiv Free ที่เคยเล่าให้ฟังครั้งที่แล้วเนี่ย อันนั้นเนี่ยจะมี preset อยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ แต่อันนี้จะมี preset 2 แบบด้วยกันของ Equalizer นะ ก็จะมีแบบตัว Standard นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแบบ Vocal นะครับ เวลาเรากด Vocal อันนี้ก็จะบอก Vocal นะครับ ก็ <laughs> จะได้ยินคำนี้นะ เสียงระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยเวลาพูดเข้ามาที่หูแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชัดมากนะ แต่เสียงเพลงชัดเจนดีนะครับปัดขวาอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นการเซต การกดปุ่มต่างๆทั้ง 3 ปุ่มนี้นะกดครั้งเดียวเนี่ยเป็นเพิ่มเสียงนะครับแล้วก็กดแบบค้างไว้เนี่ยจะเป็น skip เป็น track ถัดไปนะครับก็กดลบ 1 ครั้งเนี่ยก็คือจะเป็นลดเสียงนะครับแต่ถ้ากดลบค้างไว้ก็จะเป็น skip ย้อนกลับเพลงก่อนหน้านะครับผมซึ่งสามารถเซตปุ่มกลางได้ด้วยนะว่าจะเป็นณตอนนี้ก็คือจะเป็นปิดเปิดเพลงนะครับปิดเปิดเพลงก็คือเป็นกดปุ่มกลางนะเวลาฟังเพลงอยู่อยากปิดเพลงกดปุ่มกลางปุ่มใหญ่นะครับซึ่งปุ่มง่ายๆเขาในหูฟังเนี่ยมีแค่ 3 ปุ่มนี้เท่านั้นเองเราสามารถเลือกได้ตามความถนัดของเราเลยนะครับก็ยังมีระบบของ game mode ด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมนะสามารถใช้ได้ด้วยนะทั้งว่ายน้ำทั้งไปวิ่งใส่เล่นเกมใส่ไปออฟฟิศได้นะครับผมถือว่าคุ้มเลยนะครับ ใส่ว่ายน้ำนะครับก็ยังได้ยินเสียงเพลงชัดเจนดีนะแต่อันนั้นเนี่ยจะเป็นการต่อแบบระดับแบบบลูทูธนะครับเพราะว่าตอนที่เราอยู่บนน้ำนะก็ยังได้ยินเสียงจากเพลงนะที่ connect กับทางมือถือผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับแต่ถ้าเราลงไปใต้น้ำปุ๊บเนี่ยสัญญาณบลูทูธก็จะตัดทันทีนะก็จะเป็นอยู่ในโหมดที่เป็น standby นะเราสามารถสลับไปเปิดเพลงที่อยู่ใน memory ของเขาได้นะครับหรือถ้าอยากจะเวลาลงน้ำปุ๊บไม่ต้องต่อตัวบลูทูธเลยเนี่ยก็สามารถปิดบลูทูธแล้วก็สลับมาเป็นโหมด MP3 ได้เลยนะครับแล้วก็ฟังเพลงที่อยู่ในหูเราได้เลยนะสำหรับคนที่อยากจะซ้อมว่ายน้ำนะสำหรับคนที่เล่นไตรกีฬาด้วยก็ได้นะผมว่านะก็สามารถแบบใช้ได้เลยซ้อมว่ายน้ำได้แบบไม่ต้องต่อสัญญาณบลูทูธแล้วก็วางมือถือไว้ข้างสระได้เลยหรือจะไปลงทะเลหรือ ลงแม่น้ำก็ได้นะครับเราก็จะได้ไม่ต้องห่วงเรื่อง สัญญาณขาดตอนที่เราอยู่ไกลมือถือตอนฟังเพลงอยู่ในน้ำเนี่ยเสียงเพลงคมชัดดีดีเลยนะแต่ยังไม่ได้ลองเอาอุปกรณ์นี้ไปใช้นะครับอุปกรณ์ไอตัว ear plug อันนี้นะที่เขาบอกว่าเวลาอุดหูแล้วมันจะได้ยินเสียงแน่นขึ้นและชัดขึ้นอีกนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับหรือว่าถ้าใครเคยใช้แบบใช้แล้วใส่ตัว ear plug เข้าไปด้วยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเสียงคมชัดแค่ไหนแชร์ให้ฟังหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับกับความรู้สึกหลังจากได้ลองใช้เจ้าหูฟังอันนี้นะถือว่าชอบแบบน่าทึ่งมากๆนะเพราะว่าตอนแรกคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับใส่แค่ว่ายน้ำเท่านั้นนะแล้วก็ลุ้นว่าเวลาใส่ออกไปวิ่งข้างนอกเนี้ยเสียงมันจะโอเคไหมแต่กลับกลายเป็นว่าเสียงโอเคเลยนะครับเสียงโอเคเลยซึ่งอาจจะแค่เสียงเบสหนักๆเนี่ยไม่มีนะครับไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะแต่ได้ยินเสียงรายละเอียดเพลงครบถ้วนดีเสียงกลางเสียงแหลมพอมีบ้างนะแต่ไม่ได้ชัดแบบเปี้ยนะแล้วก็เสียงเบสของเขาแต่ละเพลงมี ชัดเจนดีฟังพอดแคสต์ได้นะครับ เสียงกลางนำเลยนะ แล้วก็สามารถใส่ไปได้หลายอย่างอันนี้ที่ชอบนะ ใส่ไปทั้งวิ่งได้ด้วย ใส่ไปปั่นจักรยานได้อีกนะ เพราะว่ามันล็อกหูอย่างนี้นะ วิ่งหนักๆไม่เป็นอะไรเลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปว่ายน้ำได้อีกนะครับ ถือว่าโอเคเลยใส่ไปออฟฟิศก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะมันไม่ได้เป็นหูฟังแบบที่มีลำโพงนะ มันเป็นการสร้างแรงสั่นสะเทือนผ่านทางกระดูกหูเรา เป็นเสียงที่ออกมาได้น่าทึ่งมากๆนะ อันนี้โอเคนะครับสำหรับคนที่มองหาหูฟังราคาไม่แพงเลยนะ ระดับพันกว่าบาทแล้วทำได้ขนาดนี้เทคโนโลยีขนาดนี้มี memory card อีกนะ โอเคเลยนะครับ ก็ไปดูได้นะสำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้นะอันนี้มาถึงคำถามของคลิปนี้นะคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณคิดว่า หูฟังที่ไม่ได้มีลำโพง แต่เป็นการสั่นสะเทือนด้วยแผ่นของเขาเทคโนโลยีของเขา แล้วมาที่กระดูกหูเนี่ยเสียงเพลงจะคมชัดหรือเปล่านะครับผมสามารถพิมพ์คำตอบของคุณมาได้นะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามมีโอกาสจะได้รับหูฟัง isuper รุ่น SoundActiv Swim รุ่นนี้เลยนะครับไงลุ้นเป็นผู้โชคดีได้นะ แต่แค่ตอบคำถามเข้ามา หรือแชร์ประสบการณ์ในการใช้หูฟังตัว isuper ที่มีอยู่ก็ได้นะครับ มีโอกาสได้รับหูฟังเช่นเดียวกันนะครับผม อย่างนั้นประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังก็กดติดตามเอาไว้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่อง TonixTV เอาไว้ด้วยช่วงท้ายไปฟังเพลงที่ประกอบภาพอันนี้นะ พร้อมภาพต่างๆที่ผมได้ลองใช้หูฟังอันนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้าครับ สวัสดีครับ
Moving slow through colored lights. Can't take my eyes off you tonight. Something pulls me closer, yeah. Like gravity, but sweeter. When we move, when we groove, time stands still, just me and you. Dancing with you, moving with you, spinning with you, lost in the groove. 心は君のために、二人だけのダンスフロア、リズムが体を揺する。これは呪文の歌ね。ほら、Move When we groove, time stands still. Just me and you. Dancing with you, moving with you, spinning with you, lost in the groove.